Premiumbeef ไข่ดาวสวรรค์ ฝนเริ่มเบาแล้วนะครับ ก็สมใจอยากอะครับ แต่ไม่ใช่มันมันจะมาตกอะไรกันตอนนี้คนกำลังจะถ่ายคลิปให้ตายเถอะ โอ้โห เอาให้เสร็จก่อนก็ไม่ได้ ก็คือมาแบบรวดเร็วมากเลย คือเตรียมของอะไรเสร็จแล้ว เตรียมเตาก่อไฟเรียบร้อยละ ไฟลุกชวดช่วง ชวดชวดช่วงเลย ชวดชวดช่วงเลย เออ เสร็จละ ไป เตรียมวัตถุดิบ ลงมามืดครึ้ม แล้วก็ตกภายในห้านาที วิ่ง เก็บเตาแทบไม่ทัน ไปไปไปทำอาหารโคตรฉุกละหุก โอ้ควันขโมงเลย ใส่น้ำมันลงไปก่อน ไข่ครับ เราจะมาทำการแยกไข่ขาวกับไข่แดงครับ นี่ครับ แล้วก็ ไป ไข่ขาวไป เสียงอึ่งอ่างร้องว่ะ ทุกคน นี่ไข่แดงอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ วางลงไปเลย อีกฟอง ด้วยการแยกไข่ขาวไข่แดงครับ เราต้องรู้ว่าไข่ไข่แดงเราจะอยู่ฝั่งไหน นี่ครับ หกครับ หกเยอะด้วย ช่างมัน นี่ครับ ไข่ขาวเทลงไป ไข่แดง ย้ายฝั่ง ไข่ขาวเทลง เสร็จแล้วเดี๋ยวเราต้องตีไข่ แดงไอ้ไข่ขาวของเราให้เป็นฟองนะครับ มาตั้งกระทะกันใหม่วะ ฝนเพิ่งหยุดนะครับ ยังไง รอร้อนรอร้อน มันก็เมนูที่ทุรักทุเรทุเรศทุรังมากเลยครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะต้องเดินทางในคืนนี้นะครับ ก็ ทุกคน ก็อยากจะรู้ว่าผมไปไหนครับ ผมจะใบ้คำหนึ่งว่า เชียง เชียงครับเชียงเชียงอะไรไม่รู้ครับเดี๋ยวรอดูกันดีกว่า ว่าเราจะได้เจอกันเชียงอะไร ในทริปนี้ ไม่ใช่เที่ยวทริปนะครับแต่เป็นทริปของจริง ทุกคน ดูครับ อุปกรณ์อุปกรณ์อะไรเตรียมมาหมดตอนนี้เละเทะคือ ถ่ายคลิปครั้งที่แล้วก็คือเฟล ฝนตก เต็มๆครั้งนี้ก็ ขนาดอยู่ที่นี่ ฝนยังตก เอาเอาเอาเข้าไปพรุ่งนี้ก็ตกมา คืนนี้ก็ตกมาให้ทั่วนะครับ ยินดี เตรียมตัวรับให้ดี เราจะไม่เตรียมชุดกันฝนไปทั้งนั้นในการเดินทาง ผมเตรียมตัวที่จะเปียกครับ มามามา ตั้งเลขให้ดีตั้งเลขให้ดี อ่ะรอละ ไป ให้ตายเถอะ พริก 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 เฮ้ยขนาดนี้เหรอ กินกะเพราหรือกินอะไรเนี่ย ไปดิครับ ทุกอย่างพร้อมตะวงตะวันอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไปไปไปจะมืดก่อนนะครับ ไม่ฝนจะตกก่อนเนี่ย พริกแห้งทอดเลย คั่วครับ แป๊บหนึ่งดิแป๊บหนึ่ง พรีเมียมบีฟ เนื้อวัวอย่างดี จัดลงไป หิวผมจะกินข้าวเลยจ้ะ ให้เนื้อวัวพอสุกนะครับ โอ้ยังหอมมากครับเพื่อนๆโคตรหอม โอ้ดูน้ำจากเนื้อวัวออกมานะครับโอ้โหดูดิครับพรีเมียมบีฟครับ แหม ผมจะทำอะไรกินวะเนี่ย มีทั้งพริกแห้ง พริกแดง รอแป๊บยังจืดนะ น้ำปลา ซอส หอมหอม พริกเป็นครก ตอนนี้เนื้อเราก็สุกแล้วนะครับ พรีเมียมบีฟนะครับเนื้ออย่างดีครับเพื่อน ซอสหอยนางรม พอเดี๋ยวเค็ม นี่คือน้ำที่เมื่อกี้ฝนตกครับนี่น้ำฝนครับผมกะเพราผมเอาน้ำ น้ำฝนราดลงไป บนกะเพรานะผม มันจะเกิดอะไรขึ้นเพื่อนๆ เยอะไปปะ ราดนึงเลย โอเค ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเพื่อน ผมนึกว่าไฟจะลุก <laughs> ไม่ลุกว่ะ ไม่ได้มันไม่ใช่พวกผัดไฟแดงนะครับอืม เดี๋ยวลงมาขั้นตอนสุดท้ายแล้ว คือเรา พอให้ความร้อนนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเอาเอาขึ้นแล้ว เพราะว่าใบกะเพราถ้ามันสุกมากมันก็จะเหี่ยวแล้วก็ไม่สวย ไปเอาข้าวมาดีกว่า ไป เดือดเดือดครับเดือดเดือด โอ้โหยังหอมมากครับ โอ้โห โอ้โหอึ่งอ่างร้องว่ะ อยากกินผัดไอ้นี่แม่กะเพราอึ่งอ่างอ่ะ อือหือใบกะเพราก็เยอะพริกก็โคตรเยอะ มันจะเยอะอะไรขนาดนั้น เต็มไปเลย โอ้โหกินคนเดียวบ้าบอคอแตก พรีเมียมบีฟครับผม เอาอะไรนี่ยังไง ไข่ดาวครับผมมันฟองฟอดเนี้ยอันนี้ก็คือไข่ดาวปุยเมฆนะครับโอ้ทุกคนดูดิครับโคตรน่ากินนะครับ ดูดิไข่ดาวยังไม่สุกครับเดี๋ยวผมจะเผามันเลย ได้เหรอ อืมอืมจานยักษ์นะครับ โอ้โหโคตรหิวเลยตอนนี้ครับ ซัดเลย กระเพรานรก ไข่ดาวสวรรค์ รุย สุดยอดนะครับเดี๋ยวเรามาลองอันนี้ดีกว่าไข่ดาวสวรรค์ก็คือมันเป็นไข่ดาวแบบที่เราตีจนฟูนุ่มนะครับอย่างกับปุยเมฆครับ ลองชิมดีกว่า อืมโคตรนุ่ม ไม่เคยกินไข่ดาวนุ่มขนาดนี้มาก่อนเลยนะทุกคนไปทำกินกันได้นะครับทำยังไงอะครับ ก็ทำตามคลิปผมอะครับ โห สุดยอดเลยแล้วก็ พรีเมียมบีฟนี่อร่อยมาก อร่อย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  อืม คือตอนนี้เผ็ดเผ็ด แต่ว่า ร้อน แล้วฝนก็ตกใส่หัวต้องใส่หมวกนะครับ ยอด โอเคครับ กินกันต่อให้จบ โอ้โหโคตรอร่อย ไม่ต้อง เอ เอส เอ็ม อาร์ แล้วไม่รู้ใครเปิดเพลงอะไรมั้ง อืม เลยครับไข่แดงเยิ้มๆครับอืม ก็ชอบเลยแล้วก็เอา เออ คอสพ่นไฟเผานะครับ แล้วก็มันจะมีกลิ่นแบบ ไข่ไหม้ <laughs> อืม กะเพราเนื้อคำโตๆครับดูพริกอยู่ คืนนี้จะออกเดินทางนะครับก็ ถ้าง่วงคงต้องเอาพริกป้ายตาครับ ไม่มีครับควันครับ นี่ถ้าผมลงไปกินในเตานี่ควันนี่ขโมงแน่เลย สุดยอดแล้วครับ โคตรน่ากิน อร่อยโคตรเลย เผ็ดแต่อร่อยอะ พริกนี่ก็คือ ถ้ารวมๆแล้วก็ยี่สิบกว่าเม็ดนะครับ ทั้งพริกแห้งแล้วพริกแดง หืม ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะไม่ไหวแล้วโคตรเผ็ดเลยตอนนี้ คำโต โคตรอร่อย คลิปทำอาหารน่าจะจบแล้ว ในวีคนี้ เดี๋ยวเราจะมุ่งสู่ เชียง เชียงอะไรสักอย่าง ไป เอาครับใครที่อยากติดตามว่าผมจะไปไหนแล้วก็ชอบใจคลิปนี้นะครับก็การทำอาหารอร่อยอร่อยอร่อยจริง ติดตามคลิปหน้า ในวันศุกร์ อันนี้ก็คือ ถ้าทุกคนกำลังดูในคลิปยูคลิปนี้อยู่นะครับก็คือ ผมไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วครับ ผมต้อง ไปจากที่นี่แล้ว เดินทางครับต้องเดินทางสักทีแล้วเพราะทำอาหารอย่างเดียวก็ น่าเบื่อ ไปแล้วครับ ยุงกัด ไป